เคยสงสัยกันไหมครับว่าคนที่เราไม่เคยเห็นหน้า ไม่เคยรู้ชื่อ แต่การตัดสินใจของเขามีผลกระทบต่อชีวิตผู้คนนับแสน และเปลี่ยนโฉมหน้าของโลกไปตลอดกาลคือใครกันแน่ เรากำลังพูดถึงปฏิบัติการที่ทำให้สงครามโลกครั้งที่ สอง ปิดฉากลง แต่ก็แลกมาด้วยหายนะครั้งใหญ่ที่สุด ทุกคนรู้เรื่องระเบิดปรมาณูที่ถูกทิ้งลงเมืองฮิโรชิมาไหมครับ ในวันที่ หก สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าสี่ห้า และเครื่องบินลำนั้นก็คือ B29 Superfortress ที่มีชื่อว่า Enola Gay ครับ แต่ใครคือคนขับเครื่องบินลำนั้นกันแน่ คำถามง่ายๆ ที่ซ่อนความซับซ้อนและเรื่องราวสุดเข้มข้นเอาไว้เบื้องหลัง ตามผมมาครับ ก่อนจะไปดูว่าใครคือนักบินที่กุมชะตาโลกในวันนั้น ผมบอกเลยครับว่า ทีมงานบนเครื่อง Enola Gay ลำนี้ไม่ใช่แค่ลูกเรือธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ พวกเขาคือสุดยอดผู้เชี่ยวชาญที่ถูกคัดเลือกมาแบบลับสุดยอด ภายใต้โครงการแมนฮัตตันที่เป็นความลับระดับโลก แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือ บนเครื่องลำนี้มีนักบินอยู่สองคนครับ คนหนึ่งคือเจ้าของเครื่องตัวจริง ที่เตรียมพร้อมมาตลอด แต่อีกคนหนึ่งคือผู้บัญชาการปฏิบัติการที่จู่ๆก็เข้ามานั่งเก้าอี้นักบินหลักในนาทีสุดท้าย เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น แล้วทำไมถึงมีการสลับตำแหน่งกันในภารกิจที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้าพร้อมจะดำดิ่งสู่รายละเอียดลึกลับนี้แล้ว ไปต่อกันเลยครับ เริ่มจากกัปตันประจำเครื่องบิน Enola Gay ก่อนครับ เขาคือร้อยเอก Robert A. Lewis ครับ ลูอิสคือนักบินที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้บังคับการเครื่องบิน B29 ลำนี้ เขาเป็นคนที่มีทักษะการบินสูงมาก และเป็นผู้ดูแล ฝึกฝนลูกเรือชุดนี้มาตั้งแต่ต้น เขาคือคนที่สมควรได้ขับเครื่องบินลำนี้ทำภารกิจประวัติศาสตร์นี้ที่สุดครับ แต่ความลับที่ถูกเปิดเผยในเช้าตรู่วันที่ หก สิงหาคมปี หนึ่งเก้าสี่ห้า คือ คนนั้นคือพันโท Paul W. Tibbets Jr. ครับ พันโททิบเบตส์คนนี้ไม่ใช่แค่เพื่อนนักบิน แต่เขาคือผู้บัญชาการของกลุ่มปฏิบัติการพิเศษที่ ห้าร้อยเก้า หรือ ห้าร้อยเก้า Composite Group ทั้งหมด พูดง่ายๆก็คือ เขาคือหัวหน้าใหญ่ของภารกิจนี้ครับ ทิบเบตส์ตัดสินใจเข้ารับหน้าที่เป็นนักบินหลักหรือ Pilot and Aircraft Commander ด้วยตัวเองทำให้กัปตันลูอิสต้องทำหน้าที่เป็นเพียงนักบินผู้ช่วยหรือ Co-Pilot แทนในภารกิจนี้ครับ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นทิบเบส สาเหตุหลักก็คือภารกิจนี้มีความเสี่ยงสูง และมีความสำคัญระดับโลก ทิบเบสในฐานะหัวหน้าปฏิบัติการต้องการให้ภารกิจนี้สำเร็จแน่นอน ไม่มีข้อผิดพลาด และเขาอยากให้เป็นคนที่รับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้น เขาอยากให้มั่นใจว่าระเบิดปรมาณูที่ใช้ยูเรเนียมลูกแรกของโลกที่ชื่อว่า Little Boy นั้น จะถูกทิ้งลงเป้าหมายอย่างแม่นยำที่สุดครับ และชื่อเครื่องบิน Enola Gay ที่เราคุ้นหู ก็ถูกตั้งชื่อตามคุณแม่ของพันโท PaulTibbets นี่แหละครับ ซึ่งทำให้กัปตันลูอิสไม่พอใจเล็กน้อยที่เครื่องบินของเขาถูกเปลี่ยนชื่อโดยที่เขาไม่รู้มาก่อนในภารกิจสำคัญขนาดนี้ครับ นี่คือความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆครับ ทีนี้มาถึงจุดพีคที่ทำให้เรื่องราวนี้ทั้งตื่นเต้น น่าทึ่ง และลึกลับยิ่งขึ้นครับ แม้ว่า Tibbets จะเป็นผู้ขับเครื่องบินหลัก แต่คนที่บันทึกเหตุการณ์ทุกวินาทีแบบนาทีต่อนาที ไว้ในสมุดบันทึกการบินหรือ logbook คือกัปตัน RobertLewis ในฐานะนักบินผู้ช่วยครับ เมื่อระเบิด Little Boy ถูกปล่อยลงไป และเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน ลูกเรือบนเครื่องทั้งหมดต่างตกตะลึงกับภาพที่ปรากฏต่อหน้า และคำพูดที่ถูกบันทึกไว้ในสมุดของกัปตันลูอิส กลายเป็นประโยคประวัติศาสตร์ที่สะท้อนความรู้สึกของมนุษย์ในเวลานั้นได้อย่างลึกซึ้ง เขาเขียนด้วยลายมือตัวเองในวันนั้นว่า My God, what have we done? พระเจ้าช่วย เราทำอะไรลงไป นี่คือคำพูดที่เผยความรู้สึกที่ผสมผสานระหว่างความตกใจ ความรู้สึกผิด และความน่าสะพรึงกลัวต่อพลังทำลายล้างที่พวกเขาเป็นผู้นำมาใช้ คำพูดนี้ทำให้เราเห็นว่าแม้แต่ผู้ที่อยู่ในปฏิบัติการเอง ก็ยังตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าครับ มันไม่ใช่แค่การทิ้งระเบิด แต่มันคือการเปิดศักราชใหม่ของสงคราม และอาวุธนิวเคลียร์อย่างแท้จริงครับ สุดท้ายนี้ครับ ในทางเทคนิคแล้ว คนขับเครื่องบินทิ้งระเบิด B29 Enola Gay ในภารกิจฮิโรชิมาคือ พันโท Paul W. Tibbets Junior ครับ แต่เราก็ไม่สามารถมองข้ามกัปตัน Robert A. Lewis ที่เป็นนักบินผู้ช่วยและเป็นเจ้าของเครื่องบินตัวจริงไปได้เลยครับ ทั้งสองและลูกเรืออีก สิบ ชีวิตบนเครื่อง EnolaGay ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์สำคัญที่ยุติสงครามโลกครั้งที่ สอง แต่ก็ทิ้งบาดแผลและข้อถกเถียงทางศีลธรรมไว้จนถึงทุกวันนี้ครับ Tibbets ยืนยันจนวันสุดท้ายของชีวิตว่า เขาไม่ได้รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำ เพราะมันช่วยยุติสงคราม และช่วยชีวิตทหารอเมริกันไว้ได้มากมาย ส่วนลูอิสเองก็ใช้ชีวิตอย่างเงียบๆหลังสงคราม โดยที่คำถามในสมุดบันทึกยังคงดังก้องอยู่ในประวัติศาสตร์ครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าคุณเป็นกัปตัน RobertLewis ที่ต้องสละเก้าอี้กัปตันให้กับผู้บัญชาการในภารกิจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ คุณจะรู้สึกอย่างไรครับ คุณจะรู้สึกว่าภารกิจนี้เป็นเกียรติ หรือรู้สึกว่าความพยายามของคุณถูกลดความสำคัญลงไป แล้วคุณล่ะ หลังได้รู้เรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว คุณคิดว่าพันโท Tibbets กับกัปตันลูอิส ใครคือบุคคลที่สำคัญและน่าจดจำที่สุดในภารกิจของเครื่องบิน EnolaGay ครั้งนี้ครับ ลองพิมพ์ความคิดเห็นของคุณนะแชร์กันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์สุดเข้มข้นแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ช่องรู้เรื่องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ